FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
ต้องมีจุดเปลี่ยนในเรื่องใดนะคะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 19 ถึงวันที่ 25 กันยายน นี่ไง ต้องการความมั่นคงกับชีวิต ต้องการสร้างนะคะคุณพิมพ์มา คุณนิกนะคะมาแล้วนะคะ ไม่รู้จะอ่านถูกหรือเปล่าอ๋อคุณพิมพ์นะคะชื่อเล่นคุณพิมพ์ มังกรต้องการสร้างลงหลักปักฐานต้องการความมั่นคงโทษทีกลุ่มต้องการมากๆ ทีนี้จะแพลนตัวเองยังไง วางแผนยังไง เพราะฉะนั้น คุณก็ กำลังเหมือนกำลังเสาะแสวงหา พออยากเห็นไหมพออยากได้ความมั่นคง อยากได้ความสุขสบาย ก็กำลังมองหาแล้วจะได้มองเห็น เพราะฉะนั้นราศีกุมต้องมีความตั้งใจมากๆ ชีวิตของคุณมาถึงจุดเปลี่ยนในการเริ่มต้นที่ดีขึ้น The Star Start ชีวิตของคุณจะได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในทิศทางที่คุณกำลังมองอยู่ เพราะฉะนั้นบางคน อยากไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน ต่างบ้าน ต่างที่ ต่างประเทศ หรือกำลังมองเรื่องธุรกิจอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้อาจารย์ว่าความคิดเยอะมาก นะ ความคิดเยอะมากจริงๆ กำลังมองหา แล้วต้องมองเห็นด้วย หาความมั่นคงให้กับชีวิตของเราเองนะคะ และตัว ราศีกุมต้องบอกว่า คุณต้องการมีบ้านนะกำลังจะย้ายสายงานคนเกิดราศีกุมใช่ กุมมาถึงจุดเปลี่ยน ต้องการมีบ้าน ต้องการมีร้าน ต้องการลงหลักปักฐานนะ ดวงก็เปิดด้วยนะ พระอาทิตย์มารอเลย ชื่อเสียง เกียรติยศ เรื่องการเงิน แต่คุณต้องฝึกฝนให้มากนะ ฝึกฝนในที่นี้ สมมุติว่าคุณทำธุรกิจอะไรอยู่ สมมุติทำธุรกิจอะไรอยู่ ต่อยอดตรงนั้นได้ไหม ไปต่อได้ไหม เพราะฉะนั้นคิดเรื่องที่ทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยให้มาก เพราะว่าในไพ่บ่งบอกว่าคุณต้องฝึกฝนในงานให้เก่ง ฝึกฝนในงานให้เก่งให้มาก แล้วทำไม ไม่ต้องแคร์ในเรื่องของ ศัตรูหมู่มาร เพราะถ้าคุณพลิกเกมกลับมาในการปฏิบัติภาวนาเพื่อรักษาจุดเปลี่ยนตรงนี้มันจะทำให้คุณชนะมารนั่นเอง เพราะฉะนั้นในชาวราศีกุมโดยสรุปแล้วคุณต้องการความเป็นปึกแผ่นในชีวิตต้องการความมั่นคงในเรื่องการทำงานของคุณ เพราะตอนนี้คุณรู้สึกว่ารอบตัว คนเกลียดก็เยอะนะ รอบตัวคนไม่รักก็เยอะ แต่ฉันต้องสู้ผ่านตรงนี้ไปให้ได้ เพราะฉะนั้นในชาวกุมต้องขยันให้มาก ชีวิตจะมาถึงจุดเปลี่ยนและในช่วงสัปดาห์นี้ ท่องไว้เลย ขยัน อดทน สวดมนต์ปฏิบัติ